สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ แม่มีสาวๆใหม่มาอีกแล้วนะ เป็นตุ๊กตาใหม่ค่ะ2ตัว แล้วตรงนี้นะคะก็จะมีสองสาวนี้นะที่มานั่งรอต้อนรับเพื่อนใหม่นะคะทำไมถึงเป็นสองสาวนี้เดี๋ยวแม่จะเล่าให้ฟังค่ะ ก็เพราะว่าแม่กำลังจะทำละครใหม่อีกชุดหนึ่งนะคะ อีกซีรีส์หนึ่งเป็นเกี่ยวกับสาวๆที่มีพลังพิเศษ ก็เลยให้สองสาวที่มีพลังพิเศษสองคนนี้มาเป็นคนต้อนรับค่ะ คนแรกก็คือ Super Girl ค่ะ อันนี้เราก็เคยรีวิวกันไปแล้วนะคะ Super Girl ก็คือ มีพลังพิเศษนะ พละกำลังมากมายนะคะ อันนี้ต้องได้อยู่ในซีรีส์เรื่องนี้ของเราแน่นอนนะคะกลายเป็นคนก็คือสาว Apple White นะคะ คนนี้ก็เป็นลูกของ Snow White สวยมากเลยอะ่ะ แม่เคยรีวิวไปแล้วนะคะ คนนี้นะคะ พลังพิเศษของเขานะก็คือ เขาบอกว่าเวลาที่เขากระพริบตานะคะ หรือว่าร้องเพลงนะ เราหนุ่มๆนะหรือว่าสัตว์ทั้งหลายนะคะ จะรีบเข้ามาช่วยเหลือเขาเลย คือตัวเขาเนี้ยอยากให้คนรอบๆข้างเนี่ยได้เป็นฮีโร่แสดงความเป็นฮีโร่ออกมานะคะ ก็จะดูเป็นเหมือนสาวน้อยบอบบางนะ ทีนี้เรามาถึงสองสาวใหม่ค่ะ ก็คือนี่คนนี้เลยแอชเลนเอล่านะคะ คือลูกของซินเดอเรลล่ากับ Raven Queen นะคะ คนนี้เขาจะเป็นลูกของแม่มด จะเป็นลูกของพระราชินีในเรื่อง Snow White นะคะ ก็คือที่เป็นแม่มดที่เป็นคนทำแอปเปิลนะ นี่สองสาวนี้แม่เขาทะเลาะกันนะสองสาวนี้นะ เรามาแกะกันเลยดีกว่าค่ะ ออกมาแล้วนะคะ นี่สำหรับสาว Raven Queen นะคะ ที่กล่องเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะ ก็จะมีภาพสาวน้อยนะ มีชื่อนะคะ แล้วก็ด้านหลังก็เป็นสามสาวนี้เลยค่ะ มี Apple White Raven Queen นะคะ แล้วก็ Ashlynn Ella นะ กล่องของ Ashlynn Ella ก็เหมือนกันนะ คล้ายๆกันนะคะ จะมีไม่เหมือนกันก็คือตัวรูปตรงนี้นะคะ ด้านหลังซึ่งก็เหมือนกันเลย ส่วนฉากที่รองตัวตุ๊กตามานะคะ ตัว Raven Queen เหมือนเป็นป่านะ มีต้นไม้ มีเห็ด มีอะไรนะคะ ส่วนสาวน้อยลูกสาวซินเดอเรลล่ากันแน่นอนค่ะ ต้องมีรองเท้าแก้วนะ มีรูปรองเท้าแก้วอยู่ตรงนี้ รองเท้าแก้วประปรายนะคะ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่า นี่เสื้อผ้าหน้าผมนะคะ ลูกสาวของซินเดอเรลล่านะคะ ลูกสาวคนสวยของซินเดอเรลล่า มาดูรองเท้ากันก่อน รองเท้าเป็นสีนี้นะ จะเป็นใสๆสีชมพูแต่เป็นใสนะคะ ถ้าเทียบกับคนอื่นนะอีกสองสาวเนี้ยก็จะเป็นสีทึบ อันนี้รองเท้าจะเป็นสีใสๆพลาสติกใสๆนะคะ ส้นสูงสวยเชียว ข้างหลังรองเท้านะ ใส่มงกุฎสีเขียวนะคะ ชุดเป็นสีชมพูกระโปรงเป็นแบบนี้นะ มีสร้อยคอมาด้วยสร้อยคอสีเดียวกับเสื้อนะคะ สำหรับสาวน้อยแอสเลนเอล่านะคะ ลูกของซินเดอเรลล่านะ พลังพิเศษของเขาก็คือ เขาสามารถพูดคุยกับสัตว์ ต้นไม้ ต้นหญ้า ดอกไม้ ภูตจิ๋วหรือนางฟ้าได้นะคะ จุดอ่อนของเขาก็คือเวลาที่เขาไปโรงเรียนสาย ชุดที่เขาร่ายเวทมนต์มาจนสวยนะคะ ถ้าเขาไปโรงเรียนสายไปถึงโรงเรียน ชุดเขาจะกลายเป็นชุดเน่าทันทีค่ะ เก๋ไก๋มากนะ ห้ามไปสายนะคนนี้ ต่อไปค่ะสาวเรเวนควีนนะนี่เป็นลูกสาวแม่มดแม่ชอบมากเลย ผมนะคะ เรามาดูผมกัน ผมเป็นสีม่วงดำนะ เหลือบเหลือบเห็นไหมสีม่วงดำนะคะ หน้าตาออกแนวดุดุแม่ชอบมากเลยอะสวยดุดุนะ แล้วก็มงกุฎสีเทานะคะ ใส่สร้อยสีดำชุดสีเทานะคะ กระโปรงสีม่วงเข้ากับสีผมนะ มาดูรองเท้าดีกว่าค่ะ โห รองเท้ามีความเก๋มากค่ะ ดูสิ ส้นสูงปี๊ด ดูเปรี้ยวมาก สองสาวนี้นะคะที่มาจากเรื่องเดียวกันนะเขาจะค่อนข้างขาวนะ ขาวเกือบจะเท่ากันเลยล่ะ แต่ว่า Apple White นะคะจะขาวกว่า ถ้าเรามาเทียบกับลูกสาวซินเดอเรลล่าเนี่ยก็จะเข้มเข้มกว่านิดนึงเนาะ Raven Queen ก็จะขาวสองคนนี้คล้ายๆกันนะคะสำหรับ Raven Queen นะคะ จุดเด่นของเขาก็คือเขาสามารถร่ายเวทมนต์ได้เหมือนคุณแม่ของเขานะคะ แต่ว่าข้อด้อยก็คือเวลาที่เขาจะใช้มนต์ดำเนี่ยมาทำในสิ่งที่ดีนะ เรื่องมักจะยุ่งเหยิงโกลาหลเป็นประจำนะคะสำหรับสาวสวย Apple White นะคะที่แม่เคยรีวิวไปแล้วให้ดูกันอีกรอบนึงนะเผื่อใครยังไม่ได้ดูนะคะ มงกุฎสีทอง ใส่สร้อยสีเหลืองอ่อนๆนะคะ เสื้อสีทอง กระโปรงสีแดง แล้วก็ที่แม่ชอบสุดๆ คือรองเท้าค่ะ ดูรองเท้าด้านหลังนะ เป็นลูกแอปเปิลเห็นไหม เรียบร้อยแล้วนะ ตอนนี้แม่ก็มีตัวละครทั้ง 4 คนนะคะ ที่จะมาสนุกสนานกันในละครตุ๊กตาซีรีส์ใหม่ของแม่นะสำหรับชื่อเรื่องหรือเรื่องราวจะเป็นยังไงนะคะ น้องๆต้องคอยติดตามนะ หรือว่าคอมเมนต์ข้างล่างเลยค่ะว่าอยากให้เรื่องเป็นประมาณไหนให้ใครทำอะไรนะ หรือว่าน้องๆบอกว่าแม่คะคนนี้ความสามารถเขามีแบบนี้แบบนี้อีกนะ คนนี้เขาเก่งเรื่องนี้อีกนะคอมเมนต์บอกแม่ได้เลยนะคะ เดี๋ยวแม่จะมาตามเก็บข้อมูลตามอ่านคอมเมนต์นะคะ วันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะ แม่ก็ฝากติดตามแม่ปูเป้นะคะ ที่เพจแล้วก็ Instagram แม่ปูเป้นะ ที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe channel นี้นะ วันนี้แม่และสาวๆทั้ง 4 ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ